สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคม 2018 นะครับ อยู่กับอาชูวีทางอาร์เซนอลดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 37 อีกหลายคู่นะครับ อย่างที่เราได้อัปเดตเรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันไปแล้วนะครับ โดยอาร์เซนอลจะมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่ามีเดิมพันสูงมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีผลต่อการลุ้นแชมป์อะไร แต่ว่าก็ยังคงทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยต้องสู้กันเต็มที่นะครับ เพื่อการันตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะว่าอาร์เซนอลเองถ้าเกิดว่าแพ้เกมนี้เนี่ยก็อาจจะโดนทีมอื่นๆที่ตามมาเนี่ยแซงได้เหมือนกันนะ เพราะว่าทีมที่ไล่หลังมาอย่างเชลซีแล้วก็แอสตันวิลล่าก็มีทีมละ 66 แต้มนะครับ ในขณะที่อาร์เซนอลมีอยู่ 68 แต้ม ถ้าอาร์เซนอลแพ้ก็แปลว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะมี 69 แต้มนะครับ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธในกลางสัปดาห์นี้ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะเก็บ 3 แต้มนะครับ แล้วก็ดีที่สุดก็จะขยับขึ้นมามีแต้มเท่ากับอาร์เซนอลที่ 68 แต้ม นัดสุดท้ายก็ต้องลุ้นกันอีกหลายๆสนามนะครับ รวมถึงนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วย ซึ่งต้องดูผลจากการแข่งขันในค่ำคืนนี้ที่พวกเขาจะบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ถ้าฟอเรสต์เก็บ 3 แต้มได้ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นในนัดสุดท้ายกับทีมอื่นๆเหมือนกันนะครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมเนี่ย ในคลิปที่แล้วเราก็ได้อัปเดตกันไปแล้วนะว่าแฟนบอลอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะได้เห็นไคฮาแวร์ตซ์ลงสนามนะครับเพียงแต่ว่าจะได้เล่นตั้งแต่แรกไหม เพราะว่าก็เป็นโอกาสที่เหมาะสมมิเกลเมเรโนโดนแบนไปจากการรับใบเหลืองในเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลไป 2-2 เดคแลนไรซ์ก็ยังไม่แน่ว่าจะฟิต 100% ไหมมิเกลเรต้าก็ยังไม่การันตีนะครับ ส่วนเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะก็มีสัญญาณที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของการไล่ล่านักเตะในตำแหน่งหน้าเป้ากองหน้าตัวความหวังของอาร์เซนอลคนใหม่ ซึ่งตอนนี้โฟกัสก็อยู่ที่วิกเตอร์โยโกเรสนะครับ หลายๆสื่อก็ประโคมข่าวไปในทิศทางเดียวกัน ว่านักเตะมีใจที่จะย้ายมาเล่นให้กับอาร์เซนอลนะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆ ก็มีรายงานออกมาบ้างแล้วเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะทางคอรัปไซต์ก็ระบุรายละเอียดในเรื่องราวของค่าตัวค่าเหนื่อย และก็ระยะเวลาของสัญญาไว้เรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาวิกเตอร์โยโกเรสก็ยิงอีก1ประตูนะครับ ช่วยให้ทีม Sporting Lisbon เนี่ยเอาชนะกิมาไรส์ไปได้ในศึกโปรตุเกสพรีเมียร่าของพวกเขานะครับ ก็ทำให้ Sporting Lisbon เนี่ยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของโปรตุเกสมาครองได้อีกหนึ่งสมัยนะครับ ก็น่าจะทำให้วิกเตอร์โยโกเรสสบายใจแล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับในการพูดถึงอนาคตการค้าแข้งถึงแม้ว่าจะถูกจี้ถามอยู่บ่อยๆจากนักข่าวนะครับว่าทีมใน ฤดูกาลหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นทีมไหนนะครับซึ่งเจ้าตัวก็พยายามบ่ายเบี่ยงที่จะไม่ตอบตอนนี้ก็ถ้ายังไม่ตอบหลังเกมนี้ก็คงจะรอหลังเกมชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยภายในประเทศของลีกโปรตุเกสในสัปดาห์หน้านะครับเชื่อว่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นแน่ๆและสำหรับในรายละเอียดเกี่ยวกับดีลการย้ายทีมของวิกเตอร์โยเกเรสที่ทางอาร์เซนอลหยิบยื่นให้นักเตะได้พิจารณาเนี่ยก็มีข่าวว่าค่าตัวของนักเตะจะอยู่ราวๆ60ล้านปอนด์นะครับส่วนค่าเหนื่อยเนี่ยก็มีตั้งแต่ 135,000 ปอนด์ 200,000 ปอนด์นะครับแล้วก็บางสื่ออย่างคอร์ออฟไซด์เนี่ยก็ระบุว่าสัญญาของวิกเตอร์โยเกเรสเนี่ยจะออกมาอยู่ที่5ปีนะครับแล้วก็ค่าเหนื่อย 175,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ส่วนค่าตัวก็อยู่ราวๆ60ล้านปอนด์ซึ่งก็ดูจะเป็นข้อมูลตัวเลขที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับบวกลบก็ไม่น่าจะมากกว่านี้สักเท่าไหร่แต่ยังไงก็ตามนะเมื่อยังไม่มีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นก็ต้องระวังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ดีนะเพราะว่าพวกเขาก็มีความเป็นแม่เหล็กอยู่ในตัวสูงเหมือนกันนะแม้ว่าผลงานในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดจะไม่ดีเอาซะเลยแต่ว่าผลงานในยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยก็ต่างกันไปอย่างชัดเจนนะพวกเขายังไม่แพ้ใครในรายการนี้และถ้าพวกเขาสามารถคว้าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ก็มีโอกาสนะครับที่ดีลระหว่างอาร์เซนอลกับวิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยจะสั่นคลอนได้เหมือนกันเพราะว่าแมนยูก็เป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องของการทุ่มค่าเหนื่อยให้กับนักเตะนะครับมีรายงานว่าพวกเขาเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ 240,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับวิกเตอร์โยโกเรสได้พิจารณาด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูแหละว่าพวกเขาจะสามารถหยิบตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่นะเพราะว่าถ้าไม่ได้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสน้อยมากๆนะครับที่จะทำให้วิกเตอร์โยโกเรสเนี่ยเปลี่ยนใจจากอาร์เซนอลไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอกจากนี้สื่อยังทีมทอล์กนะครับก็นำเสนอข้อมูลว่าอาร์เซนอลเองก็ยังคงมองนิโก้วิลเลียมส์นะครับเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพในตำแหน่งริมเส้นซึ่งในช่วงนี้ก็มีสื่อรายงานว่านักเตะทีมชาติสเปนรายนี้เนี่ยก็มองหาบ้านใน ลอนดอนนะครับซึ่งเอาจริงๆส่วนตัวยังไม่ค่อยให้น้ำหนักกับข่าวนี้สักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ให้จับตาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอตเลติกบิลเบาก็ confirm นะครับสถานะด้วยการเป็นทีมที่จะได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าจากผลงานที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาในลาลีกาฤดูกาลนี้นะครับส่วนนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์เนี่ยจากการรายงานของสื่อในสเปนเนี่ยระบุว่าออยฮานซานเซตมิดฟิลด์ตัวรุกของแอตเลติกบิลเบาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมิดฟิลด์นะครับที่มีบทบาทในการช่วยส่งเสริมเกมรุกของแอตเลติกบิลเบาจนทำให้สโมสรเนี่ยสามารถคว้าตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับซึ่งสร้างความประทับใจให้กับทีมงานของอาร์เซนอลด้วยผลงาน 17 ประตูจากการลงสนามในทุกรายการนะครับซึ่งตามรายงานเนี่ยอาร์เซนอลก็เป็นหนึ่งในทีมที่สนใจนักเตะรายนี้อย่างจริงจังนะครับและตอนนี้สื่อเองก็เชื่อว่าอาร์เตต้าเองเนี่ยให้ความสนใจที่จะดึงเอา นักเตะวัย 25 ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีม เพื่อเข้ามา support ในยามที่มาร์ติน โอเดการ์ดโชว์ฟอร์มได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ ซึ่งก็น่าจะถูกใจแฟนบอลหลายท่านนะครับที่กำลังมองหา option ที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของมาร์ติน โอเดการ์ดกันอยู่ โดยนักเตะรายนี้มีค่าฉีกสัญญาราวๆ 67 ล้านปอนด์นะครับและนอกจากอาร์เซนอลเราก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็แอสตันวิลล่าที่ให้ความสนใจนักเตะรายนี้อยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งจากการที่อาร์เซนอลต้องการนิโก้วิลเลียมส์จากแอตเลติกบิลเบาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ต้องดูว่าดีลของนิโก้วิลเลียมส์เนี่ยจะ ส่งผลต่อการย้ายทีมของ ออยฮานซานเซตมากน้อยขนาดไหนนะครับและการที่พวกเขาได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็แน่นอนว่าต้องการเก็บนักเตะตัวหลักทั้ง2รายเอาไว้กับทีม เพราะฉะนั้นดีลนี้ก็ไม่น่าจะง่ายสักเท่าไหร่ แต่ถ้าอาร์เซนอลต้องการก็คงต้องจับตากันต่อไป ในขณะที่ถ้าหากว่าอาร์เซนอลไม่สามารถจะดึงเอานิโก้วิลเลียมส์มาร่วมทีมได้นะครับก็น่าสนใจว่าพวกเขาจะ move on ไปในทิศทางไหนยังไงนะครับในช่วงนี้มีข่าวว่าอาร์เตต้าเองก็สนใจที่จะคว้าเอาโรดิโก้มาจากเรอัลมาดริดนะครับซึ่ง The Atlantic รายงานว่าอาร์เตต้าเนี่ยมีความชื่นชมใน ผลงานของโรดิโก้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับฤดูกาลนี้ก็ยิงไป 13 ประตู แล้วก็มี 10 แอสซิสต์จากการลงสนาม 50 นัด แต่ว่าด้วยความที่บทบาทของเขาเนี่ยก็ถูกลดทอนลงไปเยอะนะครับจากการเข้ามาของคิเลียน เอ็มบัปเป้และการมีวินิซิอุส จูเนียร์อยู่กับทีม สื่อก็ไม่ได้ติด option ที่นักเตะจะเลือกย้ายทีมออกไปนะครับแต่ว่าทาง Defensa Central มองว่าเรอัลมาดริดโดยประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสเนี่ยไม่ต้องการที่จะเสียนักเตะรายนี้ออกไปนะครับแต่ด้วยความที่มาดริดเองต้องการจะได้วิลเลียมซาลิบาและตามข่าวมิเกลเรต้าอาจจะยอมสละวิลเลียมซาลิบานะเพื่อแลกกับโรดิโก้แต่ว่ามาดริดเองมองว่าโรดิโก้น่าจะมีค่าตัวที่สูงกว่าแล้วพวกเขาก็สามารถรอซาลิบาได้ในอีกฤดูกาล2ฤดูกาลข้างหน้านะครับถ้าหากว่านักเตะไม่ยอมต่อสัญญาออกไปซึ่งช่วงนี้ซาลิบาก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลและเชื่อว่าหลังจากที่อาร์เซนอลการันตีตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะมีความคืบหน้าที่ชัดเจนออกมาเกี่ยวกับเรื่องราวของสัญญาเอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารที่อาร์เซนอลดีครับนำมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกท่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณนะครับ